อยู่นี่ อยู่นี่จ้ะ
คิดถึงเพื่อนไหมครับ
คิดถึงไหมอย่าด่าเลย
หืม
เรียกกันอย่างนี้ใช่ไหม เรียกมากันอย่างนี้ใช่ไหมเรียกมากันอย่างนี้ใช่ไหม
สวัสดีครับก่อน
ค่ะ สวัสดี เรา เย้ มันก็เต็มเยอะจังเลย
คิดถึงเพื่อนๆไหมครับลูก
คิดถึง
บอกเพื่อนๆเลยคิดถึงเพื่อนๆจังเลย
คิดถึงเพื่อนๆจังเลย ว้า ยังจัง ปาร์ตี้ของเหรอ เอากินไม่ได้
<laughs>
นี่แหละ หรือว่าหนูอยู่ไกลมากเลยนะ ให้เรา อยู่ที่บ้านซอย7เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวก่อนเราอยู่ที่บ้านซอย10เราอยู่ที่บ้านซอย10เราอยู่ที่บ้านซอย10เนี่ย
สวัสดีคุณแนนก่อนสวัสดีกัน
เย้ ยาว้า